สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกับช่อง พลอย เจอ แน่ วันนี้นะคะเราก็มาตกปลากันที่คลองเจ็กนะคะ ตรงนนทบุรี วันนี้เรามากับนนทวัฒน์อนันต์นะคะ นี่ แล้วก็วันนี้เรามากับเบ็ดคู่ใจของเรานั่นเอง
หมานแน่แน่
Nice.
แล้วก็นี่นะคะ เรามาพร้อมกับเบ็ดคู่ใจของเรา คิดว่าอันนี้เหรอ ไม่ <laughs> ใช่ครับทุกคน
Nope.
<laughs> นู่น น้องชิงหลิว ตะดิวติ้ว
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ดูซิว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรกันนะคะ เมื่อวานนี้เราก็มากันแล้วได้ปลาหมอไปหลายตัว
ปล่อยเหยื่อ
แต่แดแดแต่แด
เล่าความเป็นไปของช่องหน่อยครับว่าช่องนี้ทำมาเพื่ออะไร ช่องนี้ทำมาเพื่ออะไรฮะ ช่อง พลอย เจอ แน่
เจอฝน เจอคน เจอความแปลกใหม่ก็เป็นสีสันแล้วกันนะทุกคน จริงๆก็อยากทำเกี่ยวกับช่องตกปลานี่แหละ แต่ก็นั่นแหละด้วยความที่ว่าไปเจอแน่มันจะเจออะไรเจอจระเข้ก็ได้บ้างบางทีอะ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว
มันลงมา
ไม่ได้แดกผมหรอก
ปลาหมอแน่เลย ปลาหมอลากลากลากเลย ลากเลย เราจะลองเอา หัวเชื้อปลานิล ดูซิมันจะเป็นยังไง
มึงคอยดูนะ
เอางั้นเลย
นี่ไงหัวเชื้อมันเป็นน้ำน้ำแล้วก็มาแปะ เพือบเพือบเพือบ กลิ่นก็คือว่า อย่าอะไรอย่าดม <laughs> ไม่ควรดมมาทุกคน
เรียนรู้เร็วเกิน
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้ บ่ายสองใช่ไหม บ่ายสองครึ่งก็ยังไม่ได้ปลา แต่ว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนแผนไปเป็นตกเหยื่อปลอมตามข้างทางเอา <laughs> เปลี่ยนแผนละ เดี๋ยวยังไงก็คอยติดตาม ทุกคนวันนี้ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ข้างทางแล้ว อย่างที่เราบอกว่าวันนี้เราไม่ได้ปลาเลย เนี่ยเราก็เลยจะพามาตรงนี้อุ้ย
อันนี้คือเป็นหมายแบบข้างทางคือเจอปุ๊บก็ลงปั๊บเลย
ใช่มาเรามาตกกัน
อ่ะ
เปลี่ยนที่ทุกคน มาทุกคน เรามาเจออีกไม้นะทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
มาไม้
อยู่ที่ไหน
ตรงใต้ทางด่วน M81 อะทุกคน
บางใหญ่ไทรน้อยแถวนี้ วันนี้เหยื่อที่ใช้นะครับ จะเป็นเหยื่อเมคานะครับผม กบเขียวเหนียวซับ
A few moments later.
นี่ทุกคนเราก็เดินละ เฮ้ย มันฟรู ไม่เห็นปลาขึ้นเลยอะ เอาละค่ะ วันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ปลา
จะไม่ได้พา
แต่ครั้งหน้า เจอแน่ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพลอย เจอแน่ มาดูกันว่ารอบหน้าเราจะเจออะไร ขอกินมะม่วงก่อนนะ
What?
โอ้ยไฟแสงมันอันนี้ไปหรือเปล่านะแสงมัน